พลิกโฉมการเรียนรู้ของเด็กไทยด้วยระบบการประเมินผลการเรียนที่ได้มาตรฐานและทรงประสิทธิภาพที่สุด Assessment for Learning โดยอักษรและเบเนเซองค์กรด้านการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุน่นกับระบบการประเมินเพื่อการเรียนรู้มาตรฐานระดับโลกที่ช่วยเสริมสร้างจุดแข็ง พัฒนาจุดอ่อนของเด็กไทยเน้นผลการวิเคราะห์เป็นรายบุคคลช่วยครูวางแผนการจัดการเรียนการสอนได้สอดคล้องกับความสามารถของนักเรียนสำหรับการสอบ f l เนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่เราเอามาใช้เพื่อเป็นการดูว่านักเรียนของเรานั้นมีการพัฒนามากน้อยอย่างใดนะครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือว่าจะเป็นจุดที่คุณครูสามารถ สังเกตนักเรียน,นเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็สามารถไปพัฒนาการเรียนการสอนหรือว่าปรับปรุงการเรียนการสอนในระหว่างที่เรียนได้นะครับ Assessment for Learning เป็นระบบการประเมินซึ่งใช้แบบทดสอบวัดผลสมัมฤทธิ์ทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษตามตัวชี้วัดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงปีที่6และตามการประเมินพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านพุทธิพิสัยของบลูมซึ่งประกอบไปด้วย ระดับพฤติกรรมขั้นความเข้าใจการประยุกต์ใช้การคิดวิเคราะห์และการประเมินค่าอีกทั้งยังเป็นการประเมินที่ครอบคลุมมิติแห่งการเรียนรู้รอบด้านทั้งรูปแบบการเรียนรู้และพฤติกรรมในการเรียนโดยกำหนดการทดสอบเป็น2ครั้งได้แก่ครั้งที่1 ประเมินการเรียนรู้ตามตัวชีวัดร,ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4 5ทถึง5าทำให้นักเรียนรู้ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองครูผู้สอนก็สามารถออกแบบการเรียนการสอนเพื่อเสริมจุดแข็งพัฒนาจุดอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพครั้งที่2ประเมินการเรียนรู้ตามตัวชีวัดร,ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4-6เป็นการพัฒนาต่อยอดความรู้ความเข้าใจและเพื่อเตรียมสอบโอเน เสริมสร้างจุดแข็งพัฒนาจุดอ่อนให้ผลการวิเคราะห์เป็นรายบุคคลช่วยครูวางแผนการสรอนได้อย่างตรงจุดกับระบบการประเมินเพื่อการเรียนรู้มาตรฐานระดับโลก Assessment for Learning จากอักษร ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่